วันนี้ก็อยู่กับช่อง Peggie Kitcat นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำตามที่ เอฟ ซี ขอมานะคะ ก็คือแต่งตัวเป็นสีม่วงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาที่แต่งตัวแป๊บนึงนะ จะบอกว่าไม่ได้อัดคลิปแบบว่าอย่างนานเลย เดี๋ยวเราไปเข้าไปในนี้ดีกว่า เงียบดีนะคะ สงบดีด้วย อ่ะ เข้ามาใน Party Planner เลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแต่งตัวตรงนี้กันนะคะ มา เริ่มอย่างแรกนะคะ ต้องหาพวกผมสีม่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปลบของออกก่อน โอเค เราไปเอาพวกผมมาก่อน ผมมันมีอะไรที่มันเป็นสีม่วงบ้างอะเดี๋ยวเราหาก่อนนะคะทุกคน เอิมเอาอะไรดี นี่ก็สีดำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปย้อมสีผมดีกว่า อืม อันนี้ก็สีชมพูอีก ไม่ใช่ เอิมเดี๋ยวเรา คือตอนนี้เรายังหาผมม่วงไม่เจอนะคะทุกคน อันนี้เหรอ อันนี้มันก็ชมพูอะอ้าว กดไม่ได้ เอาได้แหละ <laughs> ไม่เอาค่ะทุกคน อันนี้ไหม ไม่เอา มันไม่สวยอะทุกคน น่าเกลียดอะเอาสีอะไรดีทุกคน ม่วงใช่ไหม นี่นี่ทุกคน อันนี้ได้ อันนี้ได้ นี่สีม่วงค่ะ แต่ว่าทุกคนเราไม่ค่อยชอบทรงนี้เท่าไหร่อะ มันแบบว่าแปลกๆ โอเคค่ะทุกคน ก็คือจะบอกว่าเราเป็นหวัดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราหาทรงนั้นอยู่ทุกคน เรายังหาทรงนั้นไม่เจอทุกคน เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก็เจอแหละ นี่เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาทรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปย้อมผมเอานะ ต่อไปจะเป็นหมวกค่ะสีม่วง วิอันนี้น่ารักอ่ะ อืม แต่มันก็เหมือนจะไม่ใช่สีม่วงเนาะ เหมือนเมื่อกี้มันเป็นสีน้ำเงินอะสักอย่าง อุ้ยอันนี้ม่วงไป อันนี้น่ารักอะแต่มันไม่ใช่สีม่วง คืออะไร เขาจะ เอ้ย อย่าบังเซอย่าบัง อย่าบัง คนแต่งตัวอยู่ อ้าวคืออะไร เขาจะจีบเราเหรอ คือยังไง เอ้ย เดี๋ยว เออ ได้แล้ว คือมัน อย่าบังได้ไหมคะ คนนี้เนี่ย คุณบังตลอดเลย เออ ทุกคนเราหาสีม่วงไม่เจอ มันมีสีม่วงอะไรบ้างอะทำไมเราหาไม่เจอ อันนี้ได้ไหม มันม่วงไหมอ่ะ อันนี้ก็ม่วงนะ นี่นี่นี่เราหาอันนี้อยู่เนี่ย นี่สีม่วงค่ะ สีม่วง ต่อไปค่ะ เป็น หน้าเรา หน้าเราควรจะสีม่วงไหม มันก็มีแต่สีชมพูอ่ะ ไม่มีสีม่วง เดี๋ยวหาอันนี้ดีกว่า เผื่อมีค่ะ ก็ยังหาสีม่วงไม่เจอค่ะทุกคน ส่วนใหญ่มันจะมีแต่สีชมพูอะเนาะ อันนี้ก็เป็นพรีเมียมอะเอาไม่ได้ เอ่อ อันนี้ไหม สีม่วง มันก็ออกแบบชมพูอะ มันไม่ออกม่วง อืม คือตอนนี้เราก็ยังหาม่วงไม่ได้ สงสัยเราคงไม่ต้องเอาม่วงแล้วแหละ โอเค ต่อไปเป็นชุดค่ะ ชุดต้องเป็นสีม่วงค่ะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว ชุดม่วง อุ๊ย ชุดนี้ก็สวยนะ แต่เราไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ชุดเนี้ย อันนี้แชทก็คือแบบว่า โอ้โห อืม นี่เหรอ ชุดสีม่วง ก็มีสีดำไม่สวยค่ะทุกคน นี่นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้ มันก็ไม่ค่อยสวยอยู่ดี เราไม่ชอบ ไม่ถูกใจ ต่อไปเอา เอา คือตอนแรกอะเราเจอชุดหนึ่งที่เป็นสีม่วง ซึ่งมันก็เหมือนน่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้ปะ ไม่น่าใช่นะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ วิเนี่ยทุกคน โซนสีม่วงมาแล้ว อืม เนี่ยทุกคนตัวนี้ก็น่ารักดี เว้ย ตัวนี้เหรอ เออ ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักอยู่ เออ งั้นเอาตัวนี้แหละ ก็เหมือนมันก็ไม่มีสีม่วงแล้วเนาะ โอเคไป ส่วนกางเกงก็ต้องเอาไปสีม่วง เออเนาะ แล้วก็หายาก นี่นี่ตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ คือมันจะทะลุขึ้นไปข้างบนอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ตัวนี้เหรอ ไม่ได้ สีดำ ตัวนี้ไหม ม่วงดี ไม่เอา มันก็ไม่สวย มันไม่เข้ากับชุดอะ ตัวนี้เหรอ มันก็สั้นไปอะทุกคน มันก็ไม่สวยอะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ อันนี้ไหม ก็ไม่ได้ กางเกงม่วงที่ช่างหายาก อันนี้ดีกว่า วิอันนี้น่ารักอะ แต่มันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อะ แต่ว่ามันก็น่ารักดีอะ งั้นเราชุดเมื่อกี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราดูอีกว่ามันมีสีม่วงหรือเปล่า อันนี้ไหม หรือว่าจะเอาอันนี้ดี อันนี้ไหมม่วง คือตอนนี้เราต้องเลือกสักชุดหนึ่งนะคะทุกคน แต่มันก็ยังหาไม่เจอ งั้นเอาตัวนี้แหละ ม่วงดีนะคะ หรือจะเอาตัวเมื่อกี้ดี เดี๋ยวเรากลับไปขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ไหม เรนโบว์ ตัวนี้ดีกว่า สวยกว่าเนาะ ไป เราได้ชุดแล้ว เดี๋ยวเราไปย้อมผมกันไป เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราลืมไปลืมไป เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึง ลืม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 หน้า <laughs> ลืมหน้า ลืมไปได้ยังไง อืม หน้าสีม่วงมันจะมีไหม นี่เหรอ น่าเกลียดมากเลยอะ คือยังไงดี อืม มันก็จะแบบว่าหายากหน่อยนะ หน้านี้มันก็ชมพูอะ ทุกคนทำไงดี แล้วเราอันนี้แล้วกัน แบบนึง เดี๋ยวเราต้องไปหาหน้านั้น นี่หน้านี้ อ่า งั้นเอาหน้านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาสีตัว โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกันทุกคน ตอนนี้คือผ่านไปเจ็ดนาที เราจะถ่ายวันยี่สิบสี่นาทีนะคะทุกคน มันจะได้เหมือนยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ อ่ะ ซาลอนอยู่ข้างๆเลย โอเคไป เขาชอบย้อมผมให้กลายเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ สีนี้ได้ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน เออ สีนี้ได้อยู่ทุกคนไป โอเค เดี๋ยวเราไปกันค่ะทุกคน ไปสร้างบ้านกันนะคะทุกคน บ้านสีม่วงนะคะ อืม นี่บ้านนี้ดีกว่า สวีทโฮมนะคะทุกคน วิสวยนะคะทุกคน บ้านหลังนี้สวยดี นี่ ประตูบ้านเราหายไปไหนอะ อ้าว ทุกคนประตูบ้าน ล็อกบ้านสิ อ้าว คุณประตูบ้านมันติดบั๊กเหรอ เดี๋ยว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  ประตูบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคือตอนนี้เราก็ติดบั๊กไปด้วยเนาะ อ้าว ประตูบ้านมันบั๊กอะ อ้าว คนนี้คนนี้ อ๋อ เด เดมาแล้ว เด สวัสดีเด แป๊บนึงนะ โอ้ยในนี้พิมพ์ยาก หนึ่งนะ เนื่องจากพิมพ์ไม่ได้ โอเค เอ้า คืออะไรอ่ะ สงสัยต้องใช้อันนี้ไปก่อนแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยไปก๊อปมาใหม่ อ้าว ค้างค่ะ ค้าง ค้าง เงี้ยวทุกคน เอ้า คืออะไรอ่ะ คือตอนนี้แบบว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ย คือตอนนี้เน็ตกากมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดย์เราขอโทษนะเดย์คือแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าเน็ตอย่างช้าแต่ว่าห่วยมาก โอ้ย โอเคทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ คือตอนนี้จะบอกว่าเราพิมพ์ช้ามาก ถ่ายด้วยกันก็ได้นะ มา ให้ยืนด้วย เปลี่ยน คืออะไร อ๋อ รู้แล้ว เดย์เขาอยากให้แบบทำเป็นอย่างนี้เหรอ โอเคได้ อ๋อหมายถึงหน้าหน้าหน้า โอเคได้ เออ มันอันเซลไปแล้วอะทำไง เรายังงงอยู่มันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามไปก่อน คืออะไรงง ลาล่าก็คือจอยมาแล้วค่ะ ลาล่าจอย ให้รูมก่อนแล้วกัน โอเค คืออะไร งง คือตอนนี้เรายังงงอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันใน Roblox ได้ไหม แล้วคือเราตอนนี้เรางงไปหมดแล้วว่ามันคืออะไร โอเค คือตอนนี้ขอพิมพ์ภาษาอังกฤษดีกว่าว่า เพราะว่าคือเราก็ไม่รู้อะ เออ ขอโทษทีนะ เข้าบ้านก่อนก็ได้ เปลี่ยนสีบ้านแป๊บ เอ้ย กด คืออะไร เอาอย่าป้อนแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อย่าป้อนอย่าป้อนเรานะ โอเคต้องเปิดไว้ ลาล่าลาล่าแล้วเรารูเมทให้ โอเค คืออะไรตอนนี้คือเราบอกว่าเราไม่เห็นที่เดย์พิมพ์ งั้นเดี๋ยวเรามาทำคลิปกันดีกว่าเดย์ โอ้ยทุกคนเราพิมพ์ไม่ได้เราลืม เอิมโอเค คืออะไรนี่ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คือเดี๋ยวคิดอะไรวะเอิม เออลาล่าพิมพ์เร็วกว่าให้ลาล่าเขาพิมพ์ไปก่อน โอ้ยลืมไปว่ามันไม่ใช่อีโมจิลืม แป๊บหนึ่ง อมให้แค่ โอเค โอเคได้แล้ว โอ้ย ค้างไปแล้วอะ คนทำไงดี โอเค ทุกคนคือตอนนี้มันค้างอะ อ๋อได้แล้ว คือตอนนี้เราจะไปบอกว่าที่แต่งตัวแต่ว่ามันพิมพ์ยากมากเลยเพราะว่าตอนนี้เน็ตเรากากไป ตอนนี้คือมันจะแบบว่าเสียเวลาไปเรื่อยๆละ โอเค ทุกคนคือตอนนี้มันก็ได้เวลานอนแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกัน คือตอนนี้เราคุยกับเดย์จนตอนนี้คือมันบอกว่าเสียเวลาแป๊บนึง เราถ่ายคลิปอยู่ด้วยแป๊บนึงโอเคแล้วเราก็คือตอนนี้เราเหลืออีกกี่นาทีนะยี่สิบสี่ลบสิบห้ายี่สิบสี่ลบสิบห้าเก้านาทีอีกเก้านาที ขี้เกียจนอนค่ะไปช้อปปิ้งกันเถอะ โอเคได้ อ่ะหนังสือหนังสือสีม่วงสุ่มเอา แล้วมีอะไรที่สีม่วงอีก อืม นี่นี่นี่น้ำยาล้างห้องน้ำสีม่วง ลาล่าลาล่าอยู่หรือเปล่า ลาล่า ไปถ่ายคลิปกัน ไป โอเค แป๊บนึงนะ คือตอนนี้ลาล่าออกไปแล้วเหรอ ยังนะ ยังไม่ได้ออก โอเค เดี๋ยวเราจะเอาจักรยานไปนะ เนื่องจากจักรยานสามารถเปลี่ยนสีได้ สีม่วงนะคะ ไป ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ ลาล่า ไป ไปเราลาล่าก่อน ไปไปไป คือตอนนี้มันมีอะไรสีม่วงบ้างอะ เราจะไปสีม่วงอะ คือมันมีอะไรบ้างที่สีม่วง เดี๋ยวเราหาก่อนนะ นี่ทุกคน เดแคร์ได้เปล่า ไม่ได้นะคะ เดแคร์ไม่ได้ ทำสีม่วงนะคะ อ้าวแล้วตอนนี้ลาล่าหาย ลาล่าหาย เอามา ลาล่า นี่ ไอศครีมช็อป ไปเลยไปเลย ไปไปไป ไอศครีมช็อปครับ ไอศครีมช็อป เย็นได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แล้วคือตอนนี้มันมีไอศครีมที่แบบสีม่วงปะ นี่ได้ละ เอานั่งไม่ได้ นั่งได้แหละ โอเค <laughs> ให้ลาล่า ลาล่าเขากินไอศครีมนะคะ เดี๋ยวบอกลาล่าก่อนว่าเราทำคลิปอะไร เอ่อ ทำสีม่วงอะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค อ้าว เดย์มาแล้ว เดย์มาแล้ว ไป เดย์มาแล้ว เดย์มาแล้ว ไป เดี๋ยวเราอุ้มลาล่าขึ้นไปก่อนไป โอเค ตอนนี้เดย์ก็มาแล้ว เดี๋ยวไปหาเดย์ก่อน มัน work ไหมอ่ะ มันทำได้หรือเปล่า โอเค ลงไปกัน อันนี้ก็ไม่รู้แล้วครับ อันนี้ไม่รู้ครับ ไม่รู้แล้ว อันนี้ไม่รู้แล้ว ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันต่อ ไม่รู้อ่ะ โอเค กลับบ้าน กลับบ้าน ไป กลับบ้าน กลับบ้าน กลับมาบ้านเรา ลองไปดูคลิปพี่แป้งชม เออ นั่นแหละ ลองดูก็ได้ เออ นั่นแหละ เราก็ติดตามพี่แป้งชม ไปดูก็ได้ โอเค เออ ลาล่ากับโทมัสกับทุกคนที่เป็น เอฟ ซี พี่ลิต้าก็คือติดตามพี่แป้งชมกันไปหมดแล้ว โอเคครับ อันนี้จะเป็นการแต่งตัวของลาล่านะครับ อุ๊ย ลาล่า ตอนแรกคิดว่าลาล่าเป็นกิ้งก่าไปแล้วว่าเมื่อกี้แบบ ผมแบบตลกมากเลย งั้นเราก็รอให้ลาล่าแต่งตัวให้เสร็จก่อน เดี๋ยวมางับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมานอนกับลาล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนนี้ลาล่าเขาก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่งเหมือนคล้ายๆเราเลยนะคะ ทุกคน แต่แค่ลาล่าดูแบบว่าออกจะม่วงเข้มๆอ่ะ แล้วมันจะม่วงอะ ก็ตอนนี้ก็คือนอนกันอยู่นะคะ ทุกคน ลาล่าคือแบบแปลหน้ามาจากไหนอะไม่เข้าใจทำไมหน้ามันน่ารักขนาดนี้แบบขนาดพี่เลต้ายังบอกน่ารักอะ อยากได้หน้าแบบลาล่าบ้าง แต่ว่าพอกดเข้าไปแล้วหน้ามันบอกว่าหน้ามันบอกว่าไม่ขายแล้วอะ โอเคลาล่าตื่นแล้ว นี่เป็นไงทุกคนลาล่าน่ารักไหมแต่ลาล่าตัวผอมมากเลย นี่เป็นไงไปไปลาล่าเราไปกันได้ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ลาล่า ลาล่า หน้าเหมือนพี่นิวเลยแป๊บนึงเราเอาบ้างดีกว่า ลาล่าลาล่าทำยังไงอะอ๋อตรงนี้มันเป็นสีม่วงนี่นาลืมไปว่าดาวมันมีสีม่วง โอเคอุ้ยลาล่าเปลี่ยนหน้าไปแล้วอะ อุ้ยลาล่าทำหน้าอะไรเนี่ย นี่นี่หน้านี้ได้หน้านี้ได้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดหน้าผิดหน้า เออหน้านี้ดีกว่า โอเคค่ะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วนะเดี๋ยวเราไปพาลาล่าไปเที่ยวกันเถอะไปไปไปลาล่าออกมาเที่ยวมา นี่รถนี้เป็นสีม่วงเราลืมไปเนาะ นี่รถนี้ได้รถนี้ได้ <laughs> ลาล่า ลาล่าลาล่าหน้ากากออกทำไมอะ หน้ากากมันน่ารัก โอ้โหกินน้ำยาล้างห้องน้ำไปด้วยขับรถไปด้วยเก็บไป <laughs> ทุกคนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปจอดรถกันไป ปึ๊บไป นะได้แหละได้แหละอ่ะเอาปิดรถ นี่ตรงนี้เป็นสีม่วงครับตรงนี้เป็นสีม่วง นี่เราจะนอนตรงตรงนี้ค่ะเราจะนอนเลยนอนเลยเลดาวไปเลย <laughs> นอน นอนเลยนอนเลย ว้าว ห้ามออกเลย <laughs> ลาล่าตกน้ำไปแล้วลาล่า เราจะกระโดดทับลาล่าอุ้ย นอนนอนกันแล้วคือเราก็ยังกินน้ำยาละอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเพิ่เพิ่เอาออกไปแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะทุกคนเมื่อกี้หนังสือมันกลายเป็นสีม่วง เออเอาเอาเอาหนังสือออกมาแป๊บนึง โอเคทุกคนคือตอนนี้นะคะ พอแล้วนอนพอแล้วไปลาล่ากลับกันลาล่า ไปลาล่าเรากลับบ้าน เอ้ย เออ ไปลาล่าลาล่าขับเลยลาล่าเอาไหม ทีนี้เราก็นั่งไม่เอาลาล่าขับแล้วไปไปไป เอา คือยังไงอะเอาลาล่าสรุปลาล่าจะนี่ใช่ไหมโอเคได้งั้นเราขับต่อ ขอปรับความเร็วแป๊บหนึ่ง ปรับค่ะปรับ ปรับเป็นห้าสิบห้า เรียบร้อยปึ๊บมา ไป เราไปกันเถอะ แล้วแค่ปรับความเร็ว ทุกคนมันมีอะไรสีม่วงอีกอะถ้าสมมติเราลืมทำอะไรบอกมาได้นะคะทุกคน เพราะเราคือเราจำไม่ได้แล้วว่ามันมีสีม่วงตรงไหนบ้างนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับรถเราเอียงไปเอียงมา ในแมปเหมือนมันยังไม่เสร็จเนาะ เราก็ขับแบบว่าท่องเที่ยวไปนะคะ คือโทมัสแบบว่าสวยรวยมากเลยแบบสวยเก๋แล้วก็รวยมาก เพราะว่าแบบบ้านนี่คือแบบว่าไอ้บ้านคฤหาสน์ใหญ่ๆนั่นนะคือแบบ ถ้าแบบซื้อไปได้ยังไงแบบโอ้โหแบบแพงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่าไอ้บ้านนั้นมันอยู่ไหนนี่ปะเท่าไหร่อะ โอ้โห เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux oh my god oh my god oh my god สามสี่ทีแล้วเนี่ยโอ้ย ไอ้ติดติดเอาไหมเอาไหม ตัว H ก็ตัว H ลอยไปเลยลอยไปเลยคือแล้วแหละไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะลาล่า เฮ้ยทุกคนเราลืมไปว่าบ้านเราอยู่ไหนอะบ้านเราอยู่ไหนนะจำบ้านตัวเองไม่ได้ ทำไมรถนี่มันขับยากจริงๆเลย ขับไหมขับไหม แบบคือตอนนี้เราลืมว่าบ้านตัวเองอยู่ไหนนะคะทุกคนเราก็เอิ่ม <laughs> มาผิดฝั่งอีกเอาไปไปลาล่าเราขอโทษทีนะเราเรามาผิดฝั่ง โอเคไปไปไป คือตอนนี้เราก็ขับรถเอียงไปเอียงมาลาล่าบอกฉันเวียนหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลกเอา แล้วก็กินน้ำยาล้างห้องน้ำไปเลยสิครับ เออขึ้นมาได้แล้วนี่เจอบ้านตัวเองแล้วเอาเมื่อกี้อุตส่าห์ไปผิดฝั่งเนาะ เกียดจอดรถไหมจอดรถไปก็ได้ เฮ้ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก ไปลาล่าเราอุตส่าห์พาเธอไปทัวร์แมปมาเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ทุกคนถ้าสมมติว่าใครมี Robux ฝาก donate ให้เราด้วยนะได้ป้าได้ป้าแค่สิบ Robux ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ bug อีกแล้วเหรอ bug เหรอ bug แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนคือตอนนี้มันเหมือนมัน bug หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ยทุกคนคือบ้านนี้มันก็เล็กไปนิดนึงอะเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือยี่สิบสี่นาทีแล้วไปจบคลิปจบคลิปจบคลิปค่ะจบคลิป ทุกคนเดี๋ยวเรามาเต้นกันเถอะ ตอนนี้เต้นยังแหลกอะ อันนี้เดี๋ยวเราเรียกลาล่าแป๊บ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะคะทุกคน ใครอยากให้ทำสีอะไรก็บอกมาได้นะคะทุกคน ก็เราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย